10 ความลับที่ถูกเปิดเผยจากการย้อนอดีตไปนะฮะของภาควาโนะจะมีอะไรกันบ้างไปรับชมกันเลยครับ สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายนะครับแน่นอนแหละครับว่าภาควาโนะนี้นะครับก็ถือว่าเป็นภาคที่ใหญ่มากๆเลยนะครับของวันพีชจากคำปากคำของอาจารย์โอดานะครับก็บอกไว้เลยแหละครับว่าภาคนี้เนี่ยจะยิ่งใหญ่ที่สุดนะครับยิ่งใหญ่กว่าสงครามมารินฟอร์ดเสียอีกจึงทำให้แฟนๆวันพีชนะครับก็เฝ้ารอมาอย่างยาวนานแต่ว่าตอนนี้นะครับได้มีเหตุการณ์การย้อนอดีตในเรื่องวันพีชนะครับก็จะมีแฟนบางส่วนที่ชอบและบางส่วนที่ไม่ชอบก็แล้วแต่ละกันนะครับแต่ว่าการย้อนอดีตครั้งนี้นะครับจะมีการเปิดเผยเรื่องราวนะครับที่เขาปูไว้ก่อนหน้านี้แล้วซึ่งพวกเรานะครับก็อยากจะรู้เหลือเกินแหละครับว่าเหตุการณ์ตรงนี้เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับและมียังไงบ้างแต่ว่าในการย้อนอดีตนะครับได้มีการเปิดเผยเป็นที่เรียบร้อยแล้วถ้าอย่างนั้นนะครับเราไปรับชมกันดีกว่านะครับว่าเขาได้เปิดเผยอะไรไปบ้างและหากใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆด้วยและเรานะครับไปรับชมความสนุกความมันนี้กันต่อเลยเริ่มต้นที่เรื่องที่ 1 เหตุผลการทะเลาะกันของอินุอาราชิกับเนโกะมามูชิโดยทั้งหมาแมวทั้ง2ตัวก็ไม่ถูกกันเลยแหละครับหลังจากเหตุการณ์เมื่อ 20 ปีที่แล้วนะครับหลังจากที่โคสุกิโอเด้งถูกประหารชีวิตไปซึ่งพวกเรานะครับรู้ถึงความขัดแย้งของพวกเขาจากเหตุการณ์ที่พวกลูฟี่ได้ขึ้นไปที่เกาะโซและเขาได้พบว่าประเทศนี้นะครับจะมีการปกครองนะครับด้วยราชา2คนด้วยกันก็คือราชากลางวันกับราชากลางคืนโดยกลางวันนะครับก็จะเป็นการปกครองของอินุอาราชินะครับส่วนกลางคืนก็จะเป็นเนโกะมามูชิโดยทั้งสองคนนี้ก็จะไม่ค่อยถูกกันสักเท่าไหร่จึงทำการแบ่งเป็นฝักเป็นฝ่ายนะครับก็คือคนนึงก็ดูแลไปเลยตอนเช้าอีกคนนึงก็ดูแลกลางคืนกันเพื่อที่จะไม่ได้พบหน้ากันนะครับซึ่งเขาก็ยังไม่ได้บอกเหตุผลที่ชัดเจนว่าทำไมสองคนนี้ถึงทะเลาะกันซึ่งเขาก็มาเปิดเผยทีหลังนะครับในการย้อนอดีตในภาควาโนะว่าทำไมสองคนนี้ถึงทะเลาะกันโดยการทะเลาะกันของสองคนนี้นะครับเนื่องจากว่าเนโกะมามูชินะครับไม่พอใจอินุอาราชิที่ดันมาต่อว่าตัวเองนะครับที่ไปต่อว่าศัตรูนะครับก็คือพวกของไคโดนะครับเพราะเขาก็รู้สึกแหละครับว่าทำไมเขาเนี่ยจะต้องเอาใจศัตรูด้วยนะครับแต่ว่าทางด้านของอินุอาราชินะครับก็มองอีกมุมหนึ่งนะครับว่าการที่ว่าเนโกะมามูชิเนี่ยไปด่าศัตรูนะครับมันเหมือนเป็นการยั่วยุศัตรูนะครับให้ฆ่าโอเด้งไปจึงทำให้ทั้งสองคนนี้นะครับก็เลยแตกคอกันซึ่งเรื่องราวตรงนี้นะครับก็ถูกเปิดเผยในการย้อนอดีตนะครับในภาคของวาโนะเรียกได้ว่านะครับก็รอกันมานานเลยแหละครับสำหรับการเปิดเผยเรื่องนี้ว่าทำไมสองคนนี้ก่อนหน้านี้นะครับที่เป็นเพื่อนรักกันทำไมถึงไม่ถูกกันซะได้และมาต่อที่เรื่องที่2สำหรับความเทพและความเป็นตำนานของโคสกิโอเด้งชายผู้แข็งแกร่งนะฮะแล้วก็เป็นตำนานของประเทศวาโนะเลยก็ว่าได้จากความแข็งแกร่งของเขาเนี่ยที่มันเหนือมนุษย์เหลือเกินนะครับเกินเด็กธรรมดานะครับที่จะสามารถทำได้เพราะว่าเขาเนี่ยเก่งมาตั้งแต่เด็กเลยไม่ว่าจะเป็นพละกำลังนะครับความบ้ากามความหื่นนะครับแต่แน่นอนแหละครับว่าความเก่งและความเทพของเขาจนทำให้เขานะครับสามารถขึ้นเรือนะครับของโจรสลัดผู้ยิ่งใหญ่ในโลกวันพีชได้อย่างหนวดขาวนะครับ แล้วก็โกดีโรเจอร์ชายผู้เป็นราชาโจรสลัดและเขานะครับก็เป็นกุญแจสำคัญด้วยนะครับที่สามารถทำให้โรเจอร์นะครับก้าวขึ้นไปเป็นราชาโจรสลัดได้นะครับจากการที่เขาสามารถอ่านโพนิกิฟได้และสามารถนำทางให้โรเจอร์นะครับไปเกาะสุดท้ายอย่างราฟเทลได้ซึ่งปริศนาตรงนี้นะครับก็ถูกเปิดเผยลงเลยครับว่าเอ้ยทำไมเนี่ยโรเจอร์นะครับถึงไปเกาะสุดท้ายได้นะครับเพราะเหตุผลอะไรนะครับซึ่งตรงนี้นะครับก็ถูกเปิดเผยมาและก็ความเทพความเก่งของโอเด้งนะครับที่บอกโอ้โหมันจะเทพอะไรขนาดนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเพลงดาบนะครับหรือว่าฝีมืออะไรต่างๆนะครับแล้วความใจของพี่แกเนี่ยเป็นอะไรที่มันเหลือล้นมากๆเลยใครได้อ่านนะครับหรือว่าทราบเรื่องราวในอดีตของโอเด้งบอกเลยแหละครับว่าจะต้องมีน้ำตาไหลนะครับกับความเทพของพี่แกเนี่ยไม่มากก็น้อยเลยล่ะและมาต่อที่เรื่องที่3เลยนะครับสำหรับต้นกำเนิดของ9ปลอกดาบแดงสำหรับ9ปลอกดาบแดงเขาคือผู้รับใช้แล้วก็เป็นผู้ติดตามสำหรับตระกูลโคสุกินะครับโดยเขาเนี่ยก็เป็นผู้ติดตามนะครับโดยที่โอเด้งเนี่ยเขาก็ไม่ได้เต็มใจสักเท่าไหร่นะครับโดยพวกเขาเนี่ยก็ทึกทักไปเองว่าพวกเขาเนี่ยจะดูแลนะครับคนของตระกูลโอเด้งนะครับไปตลอดชีวิตของเขาและสำนึกบุญคุณของโอเด้งนะครับที่เคยได้ช่วยเหลือชีวิตเขาแล้วก็นับถือใจของโอเด้งนะครับที่เป็นคนใจนะครับกับเหล่าบรรดาลูกน้องมากๆเลยจึงทำให้นะครับก้าวปลอกดาบแดงพวกนี้ก็ถวายตัวนะครับในการรับใช้นะครับโคสุกิโอเด้งและเรื่องราวนะครับความมีบุญคุณของโอเด้งที่มีต่อพวกเขาเรียกได้ว่านะครับต่อให้พวกเขาตายไปเนี่ยก็ยังไม่สามารถชดใช้นะครับกับสิ่งที่โอเด้งนะครับได้ทำให้กับพวกเขาได้เลยแม้แต่น้อยนิดโดยการย้อนอดีตนะครับก็ได้มีการบอกเรื่องราวของแต่ละคนเลยแหละครับว่าพวกเขาเนี่ยต่างเข้ามานะครับในการรับใช้โอเด้งได้ยังไงกันบ้างนะครับซึ่งแน่นอนแหละครับว่าแต่ละคนนะครับก็จะมีการเข้ามาที่หลากหลายไปไม่ว่าจะเป็นการเข้ามานะครับจากการช่วยเหลือของโอเด้งบ้างหรือการเข้ามานะครับจากการเป็นศัตรูของโอเด้งก่อนนะครับแล้วก็เข้ามาอยู่ในกับโอเด้งเลยหรือบางคนนะครับแค่เห็นความเท่ของโอเด้งนะครับก็เลยแบบว่าตัดสินใจในการเข้ามาและเพราะว่าเห็นโอเด้งเนี่ยเท่เหลือเกินเป็น My Idol เหลือเกินนะครับอยากจะมารับใช้และมาต่อที่เรื่องที่4เปิดเผยความลับของโทคีนะครับภรรยาของโคสุกิโอเด้งผู้นำพาอนาคตนะครับมาสู่โลกของวันพีชโดยก่อนหน้าที่จะมีการเปิดเผยเรื่องราวของโทคิเราทราบเพียงแค่ว่าเธอนะครับส่งลูกของเธอมาแล้วก็ส่งก้าวปลอกดาบแดงบางส่วนนะครับมาในโลกอนาคตนะครับก็คือเวลาในปัจจุบันนี้เพื่อทำการสานต่อนะครับแล้วก็ล้างแค้นให้กับสามีของเธอนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเราทราบแค่ตรงนี้เท่านั้นเองซึ่งก็ไม่มีใครคาดคิดแหละครับว่าโทคิก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่เดินทางมาจากอดีตเหมือนกันโอ้โหเป็นอะไรที่พีคมากๆเลยโดยเธอนะครับเดินทางมาจากเมื่อ800 ปีที่แล้วนะครับซึ่งจุดประสงค์นะครับที่เธอเดินทางมาจากอดีตนะครับเพราะว่าเธอหลบหนีบางสิ่งบางอย่างนะครับจากเรื่องราว800 ปีที่แล้วนะครับซึ่งตรงนี้นะครับมันก็มีสิทธิ์เกี่ยวข้องนะครับกับ100 ปีที่ว่างเปล่าเธอนะครับทำการหลบหนีมายังอนาคตนะครับซึ่งแน่นอนแหละครับว่าจึงทำให้ได้เดินทางนะครับมาในช่วงเวลาของโอเด้งและผมก็เชื่อว่าเรื่องราวตรงนี้นะครับก็จะถูกเปิดเผยในอนาคตอย่างแน่นอนว่าทำไมเธอถึงหนีมา และทำไมถึงหนีมาในช่วงเวลานี้นะครับเดี๋ยวเรานะครับก็ต้องไปเฝ้ารอในจุดนี้แต่หลักๆเลยนะครับการที่ว่าทราบว่าเธอเนี่ยเป็นบุคคลจาก800 ปีที่แล้วเนี่ยเป็นอะไรที่มันพีคมากๆอยู่แล้วล่ะและมาต่อที่เรื่องที่ 5 ต้นตระกูลของโคสกิโอเด้งสำหรับตระกูลของโอเด้งนะครับเรียกได้ว่าเป็นตระกูลที่มันใหญ่เลยเพราะว่าตระกูลนี้นะครับทำการปกครองประเทศวาโนะนะครับมาอย่างโคตรจะยาวนานเลยนะครับซึ่งการปกครองของเขาก็เป็นส่วนสำคัญเลยที่ทำให้ประเทศวาโนะนะครับได้กลายเป็นประเทศปิดนะครับเนื่องจากว่านะครับบรรพบุรุษของพวกเขานะครับเมื่อ800 กว่าปีที่แล้วนะครับได้ทำการนะครับสั่งให้คนในตระกูลเนี่ยก็คือปิดประเทศวาโนะซะและรอวันนะครับที่เขาคนนั้นนะครับเขาคนนั้นที่ผมหมายถึงเนี่ยก็น่าจะเป็นจอยบอยนะครับโดยการรอให้เขาคนนั้นนะครับกลับมาที่ประเทศนี้อีกหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็ทำการต้อนรับบุคคลคนนั้นนะครับอย่างให้ดีงามเลยซึ่งเรื่องราวตรงนี้นะครับก็ออกจากปากของโคสกิโอเด้งนะครับแต่ว่าก็ยังไม่ได้มีเปิดเผยชัดเจนว่ามันเป็นเพราะว่าโอเด้งนะครับไปทราบเรื่องราวตรงนี้นะครับอย่างก่อนสุดท้ายอย่างราฟเทลหรือว่าเป็นเรื่องราวนะครับที่เล่าต่อกันมานะครับของตระกูลโคสกิแต่ก็เป็นอันว่านะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่มันสำคัญมากเลยว่าตระกูลนี้นะครับมีความสำคัญยังไงบ้างแล้วก็ตระกูลนี้นะครับยังมีความสามารถนะครับในการทำโคเนกิฟอีกด้วยและมาต่อที่เรื่องที่ 6 เดนจิโร่ก้าวปอกดาบแดงคนสุดท้ายสรุปแล้วเป็นใครกันแน่ก็จากเหตุการณ์ปัจจุบันนะครับได้มีการเปิดเผยไปหมดแล้วแหละครับว่าก้าวปลอกดาบแดงทุกคนตอนนี้อยู่ไหนทำอะไรบ้างแต่ว่าขาดคนนึงไปนะครับก็คือเดนจิโร่ซึ่งแน่นอนแหละครับว่าหลายคนก็สงสัยว่าไอ้เจ้าเดนจิโร่เนี่ยมันเป็นใครหรือว่าจะเป็นคนทรยศหรือเปล่าและมันหายไปไหนมาก็ได้มีการเปิดเผยนะครับสำหรับการย้อนอดีตเป็นที่เรียบร้อยแล้วแหละครับว่าเดนจิโร่เขาคือคนเดียวกับเคียวชิโร่นะครับโดยเขาเนี่ยปลอมตัวเป็นเคียวชิโร่เพราะรอวันนะครับในการล้างแค้นและการที่เขานะครับหน้าตาเปลี่ยนไปทรงผมสีผมเปลี่ยนไปนะครับเป็นเพราะว่าความโกรธของเขาโอ้โหโกรธยังไงเนี่ยทั้งหน้าตานะครับทั้งผมทั้งสีผมเนี่ยเปลี่ยนไปหมดเลยแต่เป็นอันว่านะครับก็ถือว่าเขาจะเป็นบุคคลสำคัญแน่นอนนะครับในภาควาโนะนี้เพราะดูเหมือนว่าทางฝั่งโอโรจินะครับจะมีความไว้วางใจนะครับเคียวชิโร่อยู่ในระดับที่สูงเลยเขานะครับจะต้องหักหลังฝั่งโอโรจิแน่นอนแต่ว่าหักหลังยังไงนะครับพวกเราก็ต้องไปเฝ้ารอเขาเพราะเขานะครับก็เป็นหนึ่งใน9ปลอกดาบแดงนะครับที่รอวันล้างแค้นมาอย่างโคตรยาวนานเลยและมาต่อที่เรื่องที่ 7 ค่ำคืนการสร้างบาดแผลที่หน้าอกของไคโดเรียกได้ว่าคนที่มันแข็งแกร่งอย่างไคโดเขาเป็นคนที่มันแข็งแกร่งมากๆเลยและก็คงจะไม่มีอะไรนะครับสามารถสร้างบาดแผลเขาได้แต่เหนือฟ้าก็ยังมีฟ้านะครับเหนือก้อนเมฆก็ยังมีเครื่องบินอีกทีหนึ่งนะครับเมื่อมีบุคคลนะครับสามารถสร้างบาดแผลเขาได้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับก็คือโคซุกิโอเด้งนั่นเองโดยเราได้เห็นนะครับการสร้างบาดแผลของเขานะครับให้กับหน้าอกของไคโดเป็นอะไรที่แบบโอ้โหแฟนๆวันพีซตื่นเต้นมากๆเลยนะครับกับความสามารถของโอเด้งเพราะเรานะครับก็ได้เห็นก่อนหน้านี้นะครับทำลายปัจจุบันที่เห็นว่าลูฟี่นะครับต่อให้ต่อยยังไงนะครับก็ไม่สามารถระคายผิวไคโดได้เลยแต่โอเด้งนะครับสามารถสร้างบาดแผลได้เป็นอะไรที่มันแบบไม่ธรรมดาจริงๆและมาต่อที่เรื่องที่8นะครับสาเหตุความพ่ายแพ้ของโอเด้งก็หลังจากที่อาจารย์โอดานะครับปูมาอย่างดิบดีเลยว่าโอเด้งเนี่ยเก่งเทพโคตรโหดเหลือเกินนะครับคือพี่แกเนี่ยเก่งมากๆเลยในเรื่องวันพีซซึ่งแน่นอนแหละครับว่าพวกเราก็คิดภาพไม่ออกแหละครับว่าสรุปแล้วไคโดมันเก่งกว่าโอเด้งขนาดนั้นเลยเหรอแล้วทำไมแบบว่าโอเด้งถึงแพ้ไคโดได้ เขาเนี่ยเคยขึ้นเรือของราชาโจรสลัดแล้วนะและเขาก็เก่งมากๆเลย ซึ่งก็มีการเปิดเผยนะครับสาเหตุของความพ่ายแพ้นะครับของโคสกิโอเด้งเนื่องจากว่าเขานะครับดันประมาทนะครับแล้วก็เห็นว่าลูกชายของเขานะครับดันนะครับจะถูกพวกไคโดเนี่ยกำลังฆ่าตายนะครับซึ่งจริงแล้วนะครับเป็นการปลอมตัวมานะครับเป็นลูกชายของเขาอย่างโมโมโนสุเกะจึงทำให้โอเด้งนะครับพลาดพลั้งแล้วก็พ่ายแพ้ไปในที่สุดนะครับก็ถือได้ว่าเป็นการเสียเหลี่ยมลูกผู้ชายเลยนะแต่มันก็เป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่แสดงให้เห็นเลยแหละครับว่าหากโอเด้งนะครับไม่ถูกรบกวนเขาก็อาจจะชนะไคโดก็เป็นไปได้และมาต่อที่เรื่องที่ 9 การตายที่แท้จริงของโคสกิโอเด้งแน่นอนแหละครับว่าก่อนหน้านี้นะครับจากคำปากคำนะครับของคิเนมอนได้บอกไว้แหละครับว่าโอเด้งนะครับเขาได้ตายไปนะครับเนื่องจากว่านะครับชื่อโอเด้งก็ต้องเร่าร้อนเหมือนชื่อใช่ไหมครับพวกเราก็เดาไปต่างๆนานาว่าก็คงจะถูกต้มตายแล้วสิซึ่งแน่นอนแหละครับว่าการต้มเขาให้ตายเนี่ยมันมีส่วนนะครับแต่มันก็ประมาณ 50% แล้วกันนะ 60% นะให้ไม่มากเกินกว่านี้นะแต่จริงๆแล้วนะครับเขาเนี่ยถูกต้มก็จริงนะครับร่างกายของเขาเนี่ยมันก็บอบช้ำแล้วแหละเขาก็ควรจะตายนะครับในระยะเวลาอีกไม่นานแล้วคือเขาไม่สามารถมีชีวิตรอดได้นะครับภายในวันนั้นอยู่แล้วแหละครับแต่ว่าสาเหตุหลักๆเลยนะครับที่เขานะครับตายเลยเนี่ยเนื่องจากว่านะครับเขาถูกไคโดนะครับยิงซ้ำไปอีกหนึ่งทีนะครับที่หัวของเขาและก็เป็นการปิดฉากนะครับสุดยอดซามูไรอย่างโคซุกิโอเด้งนะครับไปอย่างสวยงามเรียกน้ำตาแฟนๆวันพีชอย่างแน่นอนเป็นอีกหนึ่งฉากความประทับใจที่ผมแนะนำเลยว่าแฟนๆวันพีชนะครับควรที่จะต้องไม่พลาดนะครับอย่างแน่นอนเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ตรึงตานะครับแล้วก็กินใจแฟนๆวันพีชอย่างมากและมาต่อที่เรื่องที่ 10 เรื่องสุดท้ายนะครับคำฝากฝังของโอเด้งก่อนวันที่เขาจะตายน่าจะเป็น key หลักที่สุดแล้วนะครับสำหรับการย้อนอดีตนะครับของวันพีชก็คือคำฝากฝังของโอเด้งนะครับก็คือต้องการให้ทุกคนเนี่ยเปิดประเทศวาโนะอีกครั้งหนึ่งนะครับในอีก 20 ปีข้างหน้านะครับตามเจตนารมณ์ของเขาซึ่งเรื่องตรงนี้เนี่ยก็คงจะเป็นเรื่องนะครับจากเหตุการณ์ที่เขานะครับไปเกาะสุดท้ายอย่างราฟเทลเพราะเขาก็ได้พูดเรื่องนี้เหมือนกันนะครับก่อนที่เขาจะลงเรือนะครับของราชาโจรสลัดอย่างโกดีโรเจอร์ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็น keyword สำคัญเลยแหละครับหากจบภาควาโนะไปนะครับพวกเราคงได้เห็นการเปิดประเทศอย่างแน่นอนตามสิ่งนะครับที่โคซุกิโอเด้งนะครับได้ทำการฝากฝังเอาไว้ซึ่งเรื่องราวตรงนี้นะครับก็เป็นสิ่งสำคัญและเราก็ต้องรอดูแหละครับว่าพวกโมโมโนสุเกะนะครับกับพวกลูฟี่เนี่ยจะสามารถสานฝันของโคซุกิโอเด้งได้หรือไม่เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเรื่องราวนะครับการย้อนอดีตในภาควาโนนะครับผมก็เชื่อว่าก็จะถูกใจแฟนๆวันพีซบางส่วนนะครับบางส่วนอาจจะแบบว่าอยากจะดูเรื่องราวในปัจจุบันแล้วจะย้อนทำไมนั่งหนาหรือบางส่วนนะครับก็อยากจะรับชมตรงนี้เพราะถือว่ามันก็กินใจแฟนๆวันพีซเหมือนกันนะครับสำหรับการเสียสละของโคซุกิโอเด้งพวกเรานะครับก็ไปรอรับชมได้เลยแหละครับว่าโมโมโนสุเกะกับพวกลูฟี่นะครับจะสามารถก้าวผ่านนะครับพวกไคโดไปได้หรือไม่ และสงครามครั้งนี้นะครับจะเป็นยังไงจะมีการสูญเสียหรือเปล่านะครับตรงนี้ผมไม่สามารถบอกได้อย่างแน่นอน ทุกคนนะครับก็เฝ้ารอนะครับรักษาสุขภาพกันนะครับเพื่อไปดูนะครับตอนจบของวันพีชให้จงได้เสียเลย และหากใครนะครับชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณสำหรับวันนี้ไปแล้วขอขอบคุณครับ อย่าลืมนะเวลากดกระดิ่งนะครับให้กดแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยหากไม่กดแจ้งเตือนทั้งหมดมันจะไม่แจ้งเตือนคุณ เวลาผมลงคลิปใหม่ๆนะครับตรงนี้สำคัญเลยฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วขอขอบคุณครับ